คนช่วงนี้ด่าอาจารย์กันกระหน่ำมากเรื่องว่าพระไม่ควรเรียนวิชาทางโลก แล้วก็เริ่มโจมตีกันหนักหนาสาหัส ก็อาจารย์พูดตามความเป็นจริงที่พระเจ้าบัญญัติ วิชาการทางธรรมเรียนจบแล้วเหรอ ยังไม่จบแล้วไปเรียนทางโลกทำไมรู้ทางโลกไปเพื่ออะไรในเมื่อตัวเองกำลังจะละทางโลกไม่ใช่เหรอ ฉะนั้นพระไปเรียนทางโลกจุดประสงค์เพื่ออะไร แสดงว่าคิดจะสึกในอนาคตข้างหน้าหรือเปล่า ถ้าคิดจะสึกในอนาคตข้างหน้ากลัวไม่มีทำมาหากินก็สึกออกไปเลยแล้วไปทำมาหากินซะถ้าจะมีความกลัว เป็นพระแต่ละกิเลสไม่ได้ ดังนั้นหน้าที่พระเนี่ยเมื่อตัวเองยังละกิเลสไม่ได้ต้องใช้ทุกวิถีทางในการละกิเลส อะไรที่อยากได้มากต้องละอย่าไปอยาก อะไรที่อยากมีมากอยากเป็นมากอย่าไปอยากถ้ามันอยากต้องตัดออกถ้ายิ่งไม่ตัดยิ่งเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันน่ะ แล้วนี่ไปนั่งเรียนปริญญาตรีกันไปเรียนกันทุกวันเป็นประจำหรือบางคนเรียนเสาร์อาทิตย์ แล้วหมดเวลาทั้งวันกับการเรียนหมดเวลาทั้งวันกับการทำทีสิสหมดเวลาทั้งวันกับการอ่านหนังสือไอ้ถามว่าเอาเวลาที่ไหนศึกษาธรรม อย่ามาพูดเขาแบ่งเวลาได้มันเป็นไปไม่ได้กูเรียนปริญญาตรีมาก่อนทำไมกูจะไม่รู้ มันเอาเวลาทั้งหมดไปจดจ่ออยู่กับการเรียนทั้งหมดยิ่งช่วงอ่านหนังสือสอบเวลาทั้งหมดคือการอ่านหนังสือสอบ มันโกหกไม่ได้คนจบปริญญาตรีทุกคนมามันรู้หมด เพราะนั้นเวลาที่เราศึกษาธรรมะ เป็นพระศึกษาธรรมะศึกษาทั้งชีวิตอ่ะ อาจจะถามว่ามีพระอรหันต์ที่ไหนไปนั่งเรียนวิชาการทางโลกขอดูหน่อย โสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ขอดูหน่อยใครในประวัติศาสตร์ที่ไปนั่งเรียนวิชาการทางโลกไม่มีเพราะอะไรก็เพราะว่าเราเขาสิ้นทุกข์แล้วเขารู้แล้วเขาละสังโยชน์ได้แล้วว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นของปลอม มันเป็นของที่ไม่เกิดประโยชน์กับชีวิตแล้วเขาเลยจึงไม่คิดจะเรียนแล้วจะไปเรียนทำไมที่ยิ่งเป็นพระ ทางเดียวของเขาคือทางแห่งมรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วทุกวันนี้มานั่งเรียนกันจนแบบมานั่งเรียนกันจริงจังฆราวาสไปเรียนเลยไม่ได้มีใครว่าเลยเลยเพราะมันเป็นฆราวาส แต่พระไม่ควรไปเรียน แม้จะบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ให้เรียนเฉพาะเดรัจฉานวิชาที่ทำลายมนุษย์ อ้าวพูดไม่ถูกนะ พระพุทธเจ้าสั่งไม่ให้ทำยันกันหนูกันบ้านกันเรือน อ้าวแล้วนั่นทำลายมนุษย์ตรงไหน ไม่ได้ทำลายด้วยซ้ำถูกต้องป่ะบางคนมีเจตนาในการที่จะอะไร ทำเพื่อช่วยเหลือคนด้วยซ้ำ และไม่ให้เรียนเพื่อทำมาหาเลี้ยงชีวิตในโลกบางคนหนักถึงขนาดเป็นพระแต่ไปยืนสอนปริญญาตรีรับเงินเดือน บางคนเป็นพระไปยืนสอนนักเรียนในโรงเรียน แล้วก็รับเงินเดือนอ้าวแบบนี้ไม่ได้เรียกว่าหาเลี้ยงชีวิตเหรอ ก็นี่ไงลักษณะของการหาเลี้ยงชีวิตมันก็พยายามจะตีความเอาอะไรเอากิเลสเป็นตัวตั้ง ให้ได้ไงให้รับเงินให้ได้ อาจจะถามหน่อยคนที่ออกมาด่าอาจารย์ทุกคน เดี๋ยวก็จะหาว่ากูเจาะจงด่าคนใดคนหนึ่งอีกทุกคนนะจ๊ะกูไม่ได้ด่ามึง กูไม่ได้คิดจะพูดถึงมึงนะมึงไม่ได้มีค่าสำหรับชีวิตกูเลย เพราะฉะนั้นกรุณาอย่าเข้าใจผิดคิดว่าพูดถึงมึงกูพูดถึงคนอื่นทั่วๆไปจ้ะและจำไว้เวลากูสอนธรรมะกูไม่ได้พูดถึงใครกูพูดถึงทั่วๆไปรวมๆเลิกมโนคิดว่าตัวเองมีคุณค่าสำหรับใครสักที สุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาที่เรากำลังจะสอนภาพรวมเนี่ยอย่างในกรณีการสอนอยู่ในปัจจุบันเนี่ยสุดท้ายอ่ะมันคือการหาเลี้ยงชีพทำไมคนที่ด่าอาจารย์ในแต่ละคน ทำไมไม่ขวนขวายออกมาด่าเรื่องพระรับเงินบ้างอ่ะ เงียบรูดซิปปากกันเลย ไม่เห็นวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เลยทั้งที่พระทำผิดพระทำผิดตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่พูด ไม่ฉันข้าวในบาตรไปฉันข้าวในถ้วยเบญจรงค์อย่างเงี้ย อ่ะทำไมไม่พูดอ่ะใช่หรือเปล่า พระที่ไปประจบคฤหัสถ์อย่างเงี้ยทำไมไม่พูดพระรับเงินรับทองพระสะสมรถอย่างเงี้ยทำไมไม่พูดอ่ะ พระใหญ่ๆโตๆตามวัดวาอารามที่อยู่ในพวกพ้องของตัวเองอ่ะที่สะสมรถตั้งเยอะตั้งแยะพิกัดนครปฐมอย่างเงี้ยทำไมไม่พูดอ่ะ กูชี้พิกัดให้นะอยู่นครปฐมสะสมรถหรูอ่ะ อย่าว่าแต่นครปฐมเลยในกรุงเทพก็มีที่ผู้ช่วยเจ้าว่าผู้สื่อออกไปอะนะ ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่พูดเรื่องพวกนั้นนะทั้งที่ผิดธรรมวินัยพระเจ้าโดยตรง แต่ยังมีหน้าลอยหน้าลอยตามมาเป็นเจ้าคณะปกครองอ่ะทำไมไม่พูด เพราะว่าไม่ดังพูดแล้วไม่ดังไงเลยไม่พูดแต่พูดถึงอาจารย์แล้วมันดังดีว่ะมีคนให้ความสนใจสื่อเอาไปลงก็เลยพูด เพราะฉะนั้นอย่ามาพูดว่าไม่มีผลประโยชน์ถ้าที่ผลประโยชน์ทั้งนั้น อย่ามาพูดว่าไม่มีถ้าไม่มีทำไมไม่พูดให้หมดล่ะทำไมไม่กล้าพูดให้หมดล่ะ อาจารย์ยังกล้าพูดทั้งหมดเลยทำไมคุณไม่กล้าพูดทั้งหมดล่ะเรื่องพระรับเงินรับทองอาจารย์ยังกล้าพูดทำไมคุณไม่พูดอ่ะ รับกันทั้งประเทศเรื่องเงินเดือนทำไมไม่พูดอ่ะ นั่นน่ะตัวทำลายพระเลย กิจนิมนต์เนี่ยวัดม่วงเนี้ยเป็นหมื่นทำไมไม่พูดอ่ะ เงียบกันทำไมอ่ะพระรับเงินรับทองงานละหมื่นห้างานห้าหมื่นนะ สะสมกันจะมีทองคำติดตัวติดกุฏินะ เนี่ยแล้วเร็วๆนี้อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องทองคำมาอีกก็ได้นะ เร็วๆนี้วัดดังเนี่ยที่เขาพูดกันเนี่ยพระดังอ่ะออกทรงออกสื่อเนี่ย กูก็รอลุ้นอยู่ว่าใครเนี่ย กูรอเลยหลวงตาสินทรัพย์บอกกูว่าเฮ้ยมึงอย่าเหมารวมแครอททั้งหมดนะ เพราะกูก็แครอทนะ หลวงตาสินทรัพย์บอกกูมาเนี่ย หลวงตาไม่ต้องกังวลนะผมไม่เหมารวมแน่นอนจะด่าเฉพาะไอ้พวกปลัดชีปราชิกพวกนี้นี่ ไม่ได้ด่าพระแน่นอนไม่ต้องกังวล ไม่เหมาว่าอาจารย์ไม่เคยพูดว่าแครอทนะ อาจารย์ไม่เคยด่าพระว่าแครอทเพราะถ้าพูดว่าแครอทมันดูปามาพระไปนิดนึงอาจารย์เลยไม่เคยพูด แล้วอาจารย์ไม่เหมา อาจารย์ด่าเฉพาะพระชั่วพระเลวพระอรัชชีพระดีจะด่าได้ไงอาจารย์เยอะเยินยอนสรรเสริญเชิดชูต่อพระดีๆตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องทำอย่างตรงไปตรงมาไม่ใช่อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผลประโยชน์พวกพ้องของตนเองอยู่ในหมู่คณะตัวเองตัวเองไม่กล้าพูด เพราะตัวเองมีผลประโยชน์จบมาจากที่ที่เดียวกันก็เลยไม่กล้าแตะไม่กล้าพูดในที่ที่นั้น ตลกมากเลย หนักหนาสาหัสที่สุดคือพระไปสอนปริญญาตรีอย่างเงี้ย พระไปสอนปริญญาโทพระไปสอนปริญญาเอกอย่างเงี้ยเซ็นอนุมัติให้นักศึกษาเรียนจบอย่างเงี้ย โอ้โหมันตลกมากเลยนั่นน่ะทำมาหาเลี้ยงชีวิตเลี้ยงตัวเองโดยเฉพาะเลย มาเลี้ยงชัดๆเลยนะได้เงินเดือนชัดเจนจากมหาวิทยาลัยแล้วจะบอกว่าตัวเองไม่ทำมาหาเลี้ยงชีวิตได้ยังไง มันทำมาหาเลี้ยงชีวิตแบบนั้นได้ด้วยเหรอพระน่ะ ไปรับเงินเดือนจากหน่วยงานหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งได้ด้วยเหรอพระรับเงินเดือนได้เหรอนี่เมื่อพระรับเงินรับทองมาแล้วมันผิดไปหมดเห็นไหมน่ะ มันผิดตั้งแต่ต้นแต่บอกไม่ผิดทีนี้ไม่เห็นกล้าพูดกันกล้าไหมบอกพระไม่ต้องรับเงินรับทองกล้าออกมาพูดกันไหมไม่เห็นมีใครพูดเลยสักคนไอ้ผู้ที่ด่าอาจารย์ไม่เห็นมีใครพูดเลย ว่าพระห้ามรับเงินรับทองพระวินัยบัญญัติว่าทีนี้เอาธรรมวินัยไปทิ้งไว้ไหนกันนะ นี่ไงคนมันไม่ซื่อตรงต่อธรรมมันก็พูดเฉพาะในสิ่งที่มันพูดที่มันทำได้ไอ้สิ่งที่มันทำไม่ได้มันก็เงียบ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอะไรก็แล้วแต่เราต้องซื่อตรงต่อธรรม ต้องยอมพูดตามความเป็นจริงต้องยึดตามความเป็นจริง
เราไม่ได้ไปว่านะแต่พูดถึงเนี่ยนัยยะของว่าพระดีจริงๆอะ ทำไมต้องไปทำผิดพระธรรมพระวินัยจริงไหม เออมึงจะมายั่วมาแก้ผ้าใส่ก็มาเถอะ เราก็เดินหนีซะก็ได้ จริงไหม ไม่เดินหนีก็ตีนยันเราซะก็แล้ว จริงไหม ฮะ อ่าถ้าอย่างเงี้ยน่ะยังจะไป ปิดบังซ่อนเร้นอยู่เงี้ย จริงไหม แล้วไปทำขนาดนั้นนะนะนั่นแหละพระดีแอบทำด้วยนะอันนี้ถ้าไม่มีคลิปยังไม่ยอมนะถ้าไม่มีภาพ นั่นหรือพระดีมึงอะ ฮะ พระทุศีลเป็นมหาโจรมันจะเป็นพระดีได้ยังไง จริงไหม เออ เห็นไหม เนี่ยพระดูข่าวเมื่อกี้ เห็นไหม ตั้งขึ้นมาสำนักงานพุทธ จังหวัดเห็นไหมเขาจะไปตรวจเอกสาร ตรวจเอกสารรายรับรายจ่าย นะของวัด เออ พอตำรวจจะเข้าไปเอาเอกสารหาย มีแต่ของวัดอื่น วัดที่มีเรื่องนี่หาย เพิ่งหายไปเนี่ยก่อนวันนี้ไปอีกวันหนึ่ง อ่า อ่า พอทีนี้ไปไล่วงจรปิดที่ติดอยู่สองตัวในสำนักงานที่ตรงนั้น เสีย มุกเดิมๆวงจรปิดเสียในขณะวันนั้นแหละ ปกติใช้ได้มาตลอดเป็น มุกเดิม มึงจะตั้งกฎยังไงก็ตาม และเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ หัวกันนะนะภาคกับสำนักงานพุทธหัวกัน อ่ะ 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 ต้อง เปิดเผยออกมา จริงไหม อ่ะ อันนี้หนักนะหลวงตาบอกว่าคนที่หนักอ่ะ คนที่หนักอ่ะคือตำรวจ ลูกน้องบิ๊กเต่ากับบิ๊กเต่าเนี่ย หนักดูคลิปเหมือนกับดูหนังพรเลยแหละ และนางเอกคนเดียวอ่ะนะ ฮะแต่แต่พระเอกหนังอ่ะ เยอะเหลือเกินอย่างเงี้ยแปดหมื่นกว่าคลิปอ่ะแปดหมื่นกว่าฝ่าเล่นต้องโดนดูสแกนอยู่ บางคนเนี่ยอ้วกว่างั้นกินข้าวไม่ได้เลย ตำรวจอ่ะนะต้องทนดูอ่ะ เพราะพระพวกนี้ทำมานาน เห็นไหม เกือบสิบปีอ่ะ อ่า ก็เนี่ยอายุสามสิบห้าเองนะ เอาพระทำผัวตั้งแต่อายุสิบหกอ่ะ เขาว่าข่าวเขาว่า อ่ะมา น้อมสิเราเป็นหรือเปล่าเราเป็นเหมือนเขาหรือไหมเป็นผัวไม่อยากเป็นพระนะศึกซะ นะ ไม่มีเงินค่าโรงแรมเนี่ยมาเอากูเนี่ย นะกูส่งเสริมศาสนา อะ อยู่ทำไมอยู่มาทำชั่วทำไมอ่ะ จริงไหม เออนะอันนี้ช่วงนี้ตามกระแสหน่อยพูดแต่เรื่องนี้ <laughs> ต่อไปค่อยพูดเรื่องอานาปานสติ <laughs> ตอนนี้มันมันมันโอ้โหกูเป็นหมีแพนด้าแล้วตอนนี้ ขอบตาดำเราเพราะข่าวเนี่ย นะ หลวงตาเนี่ยพูดอะมองมองหลายๆแง่ ฟังนะ ไปวัดประยุนนะทิศประดิษฐ์นะพาอีนี่ไปไปตั้งโรงทานว่างั้น เออแล้วพวกนี้ก็รู้กันด้วยนะ อ่าอ่าพวกผัวอีกอฟเนี่ย ผัวน้อยผัวใหญ่ผัวระดับอะไรก็ไม่รู้ต้องแบ่งขั้นเทพขั้นราชหรือเปล่าไม่รู้ ใครเข้าก่อนเข้าหลัง เนาะเออพระมหาปุเรียนเก้าเนี่ยเอาทีหลังก็ได้มั้งเนี่ยเทพก่อน ต้องดูขั้น นะ สับรางกันแบบโอ้โหนะ จริงไหม เด็กน้อย ถือพัดยศ เอหลวงพ่อพุทธทาส นะ ระหว่างพัดยศกับไม้กวาดอะไร มีประโยชน์ต่อกัน นี่มันเป็นคำที่นะมองเห็นภาพมาก เนาะ เออตอนนี้จะมาตั้งกฎว่าไม่ให้พระมีเงินว่างั้น เออ พระที่ไหนจะมีเงินล่ะ ฮะ จริงไหม อ่ะ พูดมาเลย สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ฮะ จริงไหมงั้นก็ ตั้งกฎหมายห้ามโยมทำบุญสิ เนาะ ห้ามใส่บาตรพระว่างั้น จริงไหม ห้ามสร้างวัดนะ เออจริงไหม จริงไหม ห้ามบวชนะ พ่อห้ามบวชถ้าไม่มีเงินแล้วมึงจะบวชได้ไหมอุปชาเรียกแล้วใส่ซองละ อะ มันพูดสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ไปแก้ปัญหาอย่างนั้นแล้วนะ ไปเรียนมายังไงวะ ไหนบอกจบปริญญาโทจบปริญญาเอกเรียนมาแค่นี้นะ นี่เดี๋ยวคือการแก้ปัญหามิจะจะไปเพิ่มปัญหา เนี่ยตั้งขึ้นมาเมื่อก่อนไม่มีสำนักงานพุทธตอนนี้มีแล้วมีเถระมีสารพัดเถระสมาคมมีหมดแหละ ฮะ มีหมด เดี๋ยวนี้ก็ยังรายงานอยู่เห็นไหมรายงานเนี่ยส่งรายได้รายรับให้สำนักงานพุทธ แต่พอจะไปเอาเอกสารเอกสารหาย บงรูวงจรปิดเสียมุกเก่าหมด มึงทำได้เลยถ้ามึงไม่แก้ที่ใจคนที่แก้ที่บุคคล ระบบมันดีอยู่แล้วศีลสมาธิปัญญาพระธรรมวินัยเนี่ยสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ฮะ จริงไหม เหมือนเหมือนรัฐธรรมนูญเนี่ย อะแก้กันมากี่ครั้งแล้วล่ะ เอาเอาอย่างเงี้ยเลยก็ไม่ได้ยุ่งกับการเมืองนะพูดถึงเรื่องหลักการ ฮะ ตั้งองค์กรตอนนี้ไม่รู้องค์กรไหนแล้วเรียกชื่อไม่ถูกแล้ว อ่ะ อ่าอ่าเหมือนอีกอฟเนี่ยเรียงลำดับวัดไม่ถูกแล้วตอนนี้มันเยอะเหลือเกินไม่รู้วัดไหน อ่ะ อ่ะ นักข่าวก็เริ่มงงแล้ว อ่ะ เอาวัดนี้ไม่ใส่วัดนี้เพราะมันเยอะเหลือเกิน อ่ะ และเจ้าคุณก็หายตัวได้ก็มี เสกหายตัวออกจากวัดตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่างั้นแสดงว่าเรียนวิชาหายตัวมาจากไหนไม่รู้ นะ มึงจะหายไปยังไงหนีไม่พ้นหรอกกรรมอ่ะ จริงไหมไปเคลียร์ให้มันจบๆซะอะไรเป็นอะไรรับสารภาพ ลดให้กึ่งหนึ่งใช่ไหม หนักเป็นเบานะ ในทางกฎหมายเขาบอกเนาะให้ความร่วมมือสิอายทำไมตอนทำทำไมไม่อายอ่ะ จริงไหม ลูกผู้ชายหน่อยในภาษานักเลงอะเนาะลูกเป็นลูกผู้ชายหน่อยเว้ย ขนาดคดีฆ่า เขาประหารชีวิตเขายังรับสารภาพเลยเนาะเขาเจ๋งกว่า ผิดก็ผิดสิเว้ยทำทำไมรู้ว่ามันผิดจริงไหม ยอมรับไปแล้วก็ตั้งใหม่ก็ได้ จริงไหม พัฒนาตัวเองใหม่ก็ได้ ไม่มีใครไปจองกรรมจองเวรใครหรอกจริงไหม เออนะ จะมาแก้กฎแก้อะไรแก้ที่คนนั่นแหละ แก้ที่สำนักงานพุทธเหรอไม่รู้เอาคนมาจากไหนนั่นนะคนมันมีกิเลสตัณหาเห็นไหม มันก็หัวกันกับเจ้าอาวาสองค์นั้นอยู่ดีอะ ฮะพอจะไปเอาหลักฐานเอกสารเห็นไหม หาย เห็นไหม เออ มันก็เป็นอย่างนี้แล้วจะไปแก้อะไรได้ อะจริงไหม หลวงตาเคยพูดนะ ศาสนาคือใจคนนะ ศาสนาคือคนนะถ้าใจคนไม่เข้าถึงไม่นับถือศาสนานะ ก็จะพากันไปกราบแต่พระพุทธรูปซื้อธูปเทียนเข้าไปหยอดตู้อยู่นั้นนั่งขายกันอยู่นั้นกูนึกว่าตลาดนัดแล้วนะวัดแล้วนะ กูนึกว่าปากคลองตลาดแล้วนะตอนนี้วัดแต่ละวัดขายแข่งกันกับดอกไม้ปากคลองตลาดนะ นะ อย่างนั้นเหลือศาสนาพุทธอย่างนั้นเหลือสอนอย่างนั้นเหลือพระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นเหลือ ฮะ จริงไหม มา โอ้ยเห็นแล้วก็สังเวช นั่นแหละพระดีๆ ฮะ ไปนั่งอ่านหนังสือให้กันฟังอย่างนั้นนะ ฮะ อ่า ฮะ นี่ไม่ได้เอาคืนเหมือนไอ้เบียร์นะพูดถึงหลักการพูดถึงเหตุผลเนาะถ้าเราจะแก้ต้องแก้ที่คนนะ มันอยู่ที่คนระบบนะมันดีแต่คนที่อยู่ในระบบนะมันไม่ดี อะจริงไหม อ่า อ่า ศาสนาเนี่ยมันเลิศแต่คนอยู่มาแอบอยู่ในศาสนาเนี่ยมันไม่เลิศไง จริงไหม เออ นี่ถ้าไม่มีอีกอฟก็จะไม่รู้นะเนี่ย ต้องให้รางวัลมันนะเนี่ย จริงไหม ว่าจะมีสักกี่รายกว่า ที่ปกปิดซ่อนเร้นที่เรากราบอยู่เนี่ยเหมือนหลวงตามหาบัวบอกว่าตอนนี้พวกเรากราบแต่ส้วมนะว่างั้นท่านพูดเมื่อเมื่อ สิบกว่าปียี่สิบปีอะ ก็ถึงหมายถึงอย่างนี้ไปกราบส้วมมากราบของเน่าของเหม็นนะ นั่นหรือพระดีอย่างเงี้ย นะจริงไหม โธ่เอ๋ยชีวิต นะ จริงไหม ช่างรันทดหดหู่เหลือเกิน ช่างระทมขมขื่นเหลือเกินเนี่ย กูเนี่ยเป็นจอมยุทธอินทรีย์นะฝ่ามือรันทดฝึกกึกมานาน อะ เข้าไปบุกน้ำลุยไฟ จริงไหมป่าเขาลำนาวภัยอดอยาก จนต้องสลบสลายนะ เออ เพื่อจะบำเพ็ญสมณธรรมเพื่อจะได้ทำอันเลิศ นะ มาบอกมาเล่า มาเตือนสติเพื่อให้คนได้เดินไปตามรอยพระพุทธเจ้า นะจริงไหม อ่า มันกลับมาเป็นอย่างนี้นี่ทั้งสลดสังเวชถ้าพูดถึงแต่ภาษาพระสิ้นคิดบอกลันทดหดหู่ ละทมขมขื่น เนาะ อ่า เห็นไหมโลกนี้มันเต็มไปด้วยทุกข์ อ่าแต่จะให้หลวงตาทุกข์ด้วยไม่ทุกข์หรอกที่พูดเนี่ยไม่ได้ทุกข์นะ อ่า อ่าอ่าโลกเนี่ยโลกโลกนะ